โครงการคืนจระเข้สู่ธรรมชาติในผืนป่าปางสีดาเนี่ยเป็นโครงการแรกที่สมาคมจระเข้แห่งประเทศไทยเราร่วมกับกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชในการทำโครงการเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถในปี ศึกพ.ศ. 2547 นะครับ
ครับอ๋อ
ก็ทำโครงการอนุรักษ์จระเข้แล้วก็คืนจระเข้สู่ธรรมชาติกันที่ปางสีดาครับก็มีทั้งหมด 6 ขั้นตอนนะครับโครงการ
ครับ
คือไม่ใช่ว่าเราจะ ขนจระเข้จาก ฟาร์มเพาะเลี้ยงไปถึงก็เอาไปปล่อยเลยอย่างนั้นจริงๆแล้วเป็นขั้นตอนเกือบสุดท้ายแล้วครับ
ครับ
ก็เริ่มจากเราหาพื้นที่ให้ได้ก่อนต้องมีพื้นที่ที่เหมาะสมผมก็ไป survey ไปสำรวจนะครับเสร็จแล้วเราก็มาตรวจ DNA จระเข้
ครับ
หาสายพันธุ์ที่เป็นพันธุ์แท้
ครับ
พันธุ์ไทยแท้เลยครับตรวจว่าไม่มีโรคที่จะไปติดต่อกับสัตว์ป่าในพื้นที่ขั้นตอนต่อไปขั้นตอนที่3เราก็จัดเจ้าหน้าที่เนี่ยมา train
ครับ
การจับจระเข้หรือว่าการเรียนรู้ชีววิทยาของจระเข้นิเวศวิทยาของเขาแล้วก็การเข้าถึงการสำรวจด้วย
ครับ
พอเจ้าหน้าที่ได้รับการฝึกฝนแล้วเนี่ย ในฟาร์มจระเข้เราถึงจะเริ่มเอาจระเข้เข้าไปปรับสภาพให้เข้ากับพื้นที่นี่เป็นโปรเจกต์ที่4แล้ว
ครับ
พอปรับสภาพเข้ากับพื้นที่จะสังเกตว่าได้เห็นบ้านพักนักวิจัยมีการล้อมรั้วเอาไว้จระเข้จะอยู่นั้นประมาณ 3-6 เดือนพอปรับสภาพได้แล้วเนี่ยกินปลาเป็นหาอาหารเองเป็นเราถึงจะถึงวันที่จะปล่อยจริง
ครับ
วันที่จะปล่อยจริงก็จะมีการติด number แล้วก็ติดไมโครชิปเพื่อที่จะตามสำรวจได้ภายหลังขั้นตอนต่อไปก็คือการ
อ๋อ
ทำ Public Relation
ครับ
คือการไปคุยกับชาวบ้านในพื้นที่
ครับ
ให้เขายอมรับนะว่าต่อไปอุทยานแห่งชาติปางสีดาเนี่ยจะมีจระเข้แน่นอน
ครับอ๋อ
สุดท้ายเลยก็คือปล่อย
ครับ
พอปล่อยเสร็จแล้วเราก็ปล่อยในวันแม่แห่งชาติปี 47 นั่นนะครับ
ครับ
เสร็จแล้วก็ที่เหลือก็คือการติดตามเฝ้าระวังดู อัตราการอยู่รอดของเขาครับ
นั่นแสดงว่า ในพื้นที่ของอุทยานแห่งชาติปางสีดาเนี่ยครับ จะมีเจ้าถิ่นอยู่ก่อนไหมครับมีจระเข้อยู่ไหมครับตามธรรมชาติ
อันนี้เป็นรายละเอียดของโครงการก่อนปล่อย
ครับ
ก็คือการปรับสภาพจระเข้เนี่ยเราจะต้องสำรวจกันว่าปางสีดาเนี่ย รองรับจระเข้ได้กี่ตัวเราสำรวจหมดแล้วเนี่ยณวันนั้นเนี่ยมีแต่ร่องรอย
อืม
คือมั่นใจว่ามีจระเข้อยู่จริง
ครับ
แล้วก็เหมาะสมที่จะเป็นพื้นที่ของจระเข้และอยู่ได้ถึง100ตัวครับ
อืม
เราก็จะปล่อยทีละ10ตัว10ตัวไปเรื่อยๆ
ครับหลังจากที่ปล่อยไปแล้วเนี่ยครับ ติดตามหรือว่าดูผลยังไงบ้างครับ
ก็ผลของการติดตามเราใช้เป็น MKA คือ Minimum Known Alive Index ตัวนี้อาจจะดูเป็นวิชาการแต่ว่าเนื่องจากผมต้องรายงานเข้าไปที่ CFG ด้วย
ครับ
รายงานไปที่ต่างประเทศด้วยครับ paper ตัวนี้จึงต้องมีดัชนีที่เป็นมาตรฐานได้ 30% MKA
ครับ
หมายถึงว่าเราพบ3ตัวจาก10ตัวที่เราปล่อย
ในคราวนี้เนี่ย Navigator นะครับ ผมคิดว่า เราได้มีโอกาสที่จะเข้าสู่พื้นที่จริงของอุทยานแห่งชาติปางสีดาจังหวัดสระแก้วเนี่ยครับเราคิดว่าเราจะพยายามไปสำรวจแล้วก็เก็บภาพจระเข้น้ำจืดสายพันธุ์ไทยให้ได้ ทีนี้ จะมีวิธีแนะนำยังไงกับพวกเราบ้างนะครับ
ก็เราจะสังเกตรอยหลังเป็นหลักนะครับ
ครับ
กับรอยเท้าจระเข้ซึ่งจะต้องดูให้ออกว่าต่างจากสัตว์ชนิดอื่น แล้วก็จะมีร่องรอยของ มูลจระเข้
ครับ
ร่องรอยของการตีแปลงอาบแดดการสร้างพื้นที่อาบแดดของเขา แล้วก็ร่องรอยของช่องทางขึ้นลง น้ำดังนั้นเนี่ยผมหวังว่าคุณติ๊กและทีมงานจะด้วยวิธีสำรวจวิธีใดวิธีหนึ่งเนี่ยจะต้องเจอจระเข้อย่างแน่นอน
ก็สำหรับวันนี้ ได้ความรู้อะไรหลายๆอย่าง ก็ถือว่าเป็นการเริ่มต้นที่ดีของพวกเรานะครับก็ต้องขอขอบคุณพี่ยศพงศ์มากๆครับขอบคุณครับ
ครับผมขอบคุณครับ
แล้วก็ จะพยายามเก็บภาพจระเข้มาฝากครับ
ได้ครับผมก็ขอให้โชคดีครับ
ครับผมขอบคุณครับผมยศพงศ์ขอบคุณครับผม
ได้ครับ
ครับ เราได้เดินทางสู่พื้นที่อีกครั้งเพื่อจะเฝ้าติดตามหาร่องรอยและพยายามบันทึกภาพของจระเข้น้ำจืดจากห้วยน้ำเย็นให้ได้เพราะข้อมูลและภาพจะเป็นประโยชน์อย่างมากกับคนไทย และจะเป็นแหล่งศึกษาข้อมูลทางด้านสัตว์ป่าในแง่ของการอนุรักษ์ต่อไป เรากำลังมุ่งหน้าสู่ อุทยานแห่งชาติปางสีดาจังหวัดสระแก้วครับ
ไปที่สุดฟ้าไกล ใจไม่เคยหวั่นเราอาจจะพบ